อ่าโยมผู้หญิงมาเลย
เข้าไปตรงนี้
ตามมาหน่อย คือเห็นว่า ศึกษาแล้วมีประโยชน์
ตามก่อน
สาธุอ้าว ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อจำหลัดมีสินเจ้าค่ะหลวงพ่อ
พรกมล
จำหลัด
จำหลัดค่ะ
จำหลัดมีสิ่ง
จำหลัดมีสินเจ้าค่ะ
นี่ไหนวะ
เดี๋ยวนะหลวงพ่อ
เบอร์ห้าเหรอ
เบอร์ห้าครับ
อ้าวจำรัดจำรัด
เจ้าค่ะ
อ่าปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะ
ตอนนี้มีภาระหนี้สินเจ้าค่ะหลวงพ่อ แล้วหนูก็สงสัยว่าเอ๊ะหนูไปทำกรรมอะไรไว้ทำไมหนูต้องมีภาระหนี้สินนี้
เดี๋ยวก่อนเขียนไว้ว่าแพ้สารที่ฉีดร่างกายคือสารอะไรจ๊ะ
อ๋อ อันนี้คือแม่ค่ะ แม่แม่เสียชีวิตไปหนูอยากรู้สองเรื่อง
คุณแม่เหรอ
ค่ะหนูอยากรู้
อ๋อนี่มาถามจะถามเรื่องคุณแม่ใช่ไหม
ค่ะถามเรื่องคุณแม่
ครับแม่
อ้าว
ด้วยค่ะ
และเรื่องส่วนตัวด้วยครับ
เจ้าค่ะ
ส่วนตัวที่
มีปัญหาภาระ
มีปัญหาภาระหนี้สินอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับอะไรด้วย
อ้าวอ้าวเอางี้เรื่องของตัวเองก่อนดีกว่าใช่ไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เรื่องตัวเองนี่สุขภาพมีปัญหาไหม
ไม่มีค่ะเจ้าค่ะ
ไม่มีมีแต่เรื่องของการทำมาหากินหนี้สินใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ท่านเทวดา มีปัญหาชีวิตเรื่องการงานการเงินของตนเองอะไรเป็นเหตุ
เป็นหนี้สินหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
เขาหยิบยืมเลยไม่คืนใช่ไหมหนาหรือเป็นเช่นไหนกันราคา
ไปยืมเขาแล้วไม่มีจะคืนเขาใช่ไหม
ไม่ใช่เจ้าค่ะคือหนูทำการค้าที่ตลาดไทยเจ้าค่ะแล้วก็โดน
ทำการค้าที่ตลาดไทยครับแล้วโดน
โดนเขาเอาเปรียบเจ้าค่ะ
เอาเปรียบครับ
โดนเขาโกงเอาเปรียบ
เจ้าค่ะ
ทำไมถึงโดนโกงทำไมถึงถูกให้เขาเอาเปรียบได้มีกรรมอะไรหรือเปล่าท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนั้นแลคงไม่ยากแท้หรอกนะตอบได้นั่นแหละครับเขาโกงมาเราโกงไปนั่นแหละเอ๋ยเขาโกงเราโกงก่อนนั่นแหละท่านเขาจึงโกงเราชาตินี้นั่นแหละนะมันไม่ยากหรอกท่านแหละครับนั่นคือกรรมเราหนาทำไว้แต่ก่อนแล
อดีตชาติไปโกงเขาไว้หรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเป็นแม่ค้าเช่นกันเลยนั่นแหละนะปากนี้พูดเร็วยังกะกันไกลเลยแหละครับนั่นแหละนะโกนเอาเงินเขาไปนั่นเอ๋ย
อดีต
พอชาตินี้จึงโดนบ้างแหละท่านนะคือกรรมสนองนั่นแหละครับข้าเห็นเป็นเช่นนั้นแหละท่านเอ๋ย
อดีตชาติก็คงจะไปโกงเขาไว้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
จำไม่ได้ชาตินี้ทำถูกจริตแล้วทำตรงไปตรงมาแล้วก็ถูกโกงอีก
เจ้าค่ะ
ก็เป็นกรรมในอดีตชาติ
เจ้าค่ะ
เอาแล้วจะทำยังไงให้ยุติเพื่อจะได้หมดเวรหมดกรรมมีโชคมีชัยอาจจะได้คืนมามั่งไหม
งั้นถามก่อนท่านแน่ ใจเขาแท้นั่นแหละนะอยากให้หมดกรรมหรือเปล่าเล่าครา
อยากให้หมดกรรมไหมคุณจำรัด
อยากเจ้าค่ะอยากเจ้าค่ะ
อยากให้หมดกรรมไปเลยไม่รู้ใคร
และอยากได้เงินคืนหรือเปล่าแล
อยากได้เงินคืนด้วยไหม
อยากได้อยากให้หมดภาระหนี้สินเจ้าค่ะ
อยากได้ด้วยเงินใครก็อยากได้
ถ้าอยากได้คืนท่านเอ๋ยกรรมไม่หมดเลยนั่นแหละนะหากอยากให้กรรมหมดแหละคราต้องสละเงินหนาแหละท่านแล
เยอะไหม
ก็ หลายล้านอยู่เจ้าค่ะ
หลายล้านเลยก็ต้องเป็นห่วงมั่งขอคืนมั่งและหมดกรรมมีวิธีไหม
ไม่มีท่านเอ๋ย
ไม่มีเลยห้ามฮับไม่ได้เลยครึ่งครึ่งไม่มีเลย ต้องสละไปเลยจะได้หมดกรรมอีก
ใช่แล้วท่านแล
ยุ่งเลยทีนี้
ไม่คาดหวังที่จะไปเอาของเขาเจ้าค่ะแต่ว่าหาหนทางว่าจะทำยังไงที่จะมีอาชีพที่จะเอาเงินตัวนี้ออกมาใช้หนี้ใช้สินนะคะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ว่าไงนะ
อะไรนะ
อยากจะอ่า
เอาเงิน
หมายถึงว่าหาเงินหาทองที่จะใช้หนี้ใช้สินตัวนี้ให้มันหมดไปเจ้าค่ะ
หาเงินหาทองมาใช้หนี้ใช้สินตรงเนี้ยให้มันหมดไปครับ
จะมีวิธีไหน
คือนอกจากเขาเขาจะโกงเราแล้วเลยยังเป็นหนี้สินอีกใช่ไหม
คือคือเขาโกงเราเนี่ยแล้วเราก็เลยกลายเป็นภาระหนี้สินคนอื่นอยู่
ภาระหนี้สินที่โดนโกงมานี่ก็เลยเป็นภาระหนี้สินก็เลยว่าจะมีทางออกไหม
คือก็เป็นพูดง่ายเขาสร้างความเดือดร้อนให้เราต้องไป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 ใช้จ่ายคนอื่นอีกใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ครับผม
ท่านเทวดานอกจากไม่ได้เงินคืนแล้วยังต้องไปจ่ายที่ไปเกี่ยวข้องกันมาอีกเลยมีวิธีไหนบ้างที่จะลดน้อยถอยลงลดหย่อนผ่อนโทษ
ถ้าอย่างนี้ท่านเอ๋ยบอกได้เลยนั่นแหละนะอย่าหวังเลยเงินที่มันสูญไปคราเริ่มต้นใหม่นะแหละท่านแลมาตั้งจิตตั้งใจเถอะท่านเอ๋ยสละเลยเงินทองนั่นแหละนะอันที่เราเคยไปเอาของใครมาบัดนี้นะข้าขอสละไปเลยขอให้กรรมอย่ามีต่อกันนั่นแหละตัวข้าแท้จะแก้ไขนั่นแหละนะมาบวชยี่สิบวันนั่นแหละคราให้บุญนั่นหนาเกื้อหนุนมีทางไปแล
เจ้าค่ะ
เอาเป็นว่า ตั้งใจบวชแล้วอาจจะมีช่องทางที่จะหาเงินหาทองมาตามนี้นะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ถ้าไม่บวชมันก็
เจ้า
นอกจากไม่ได้เงินได้ทองแล้วเงินที่เสียไปก็ยิ่งสูญไปใหญ่เลยกรรมก็ไม่หมดด้วย
เจ้าค่ะเพราะ เจ้าค่ะหลวงพ่อที่บ้านเนี่ยสละที่ให้เป็นวัดเป็นที่ที่ดินสร้างวัดค่ะหลวงพ่อวิชัยที่พระอาจารย์ท่านอยู่นะคะ
ได้ทำบุญกุศลด้วยการสละที่ไปแล้วจะเอามาชดเชยอะไรกันดั้งบ้างได้ไหม
เออ ไม่ใช่
ไม่ได้หรอกท่านเอ๋ยบุญก็บุญเลยนั่นแหละนะ
บุญนั้นก็เป็นบุญของโยมอยู่แล้ว
กรรมคือกรรมนั่นแหละครับ
เจ้าค่ะหลวงพ่อหนูจะขอไปบวชที่วัดนั้นนะเจ้าค่ะ
ไม่ได้ยิน
เพราะเป็นวัดปฏิบัติด้วยเจ้าค่ะ
จะขอไปบวชที่วัดนั้นครับเพราะว่าเป็นวัดปฏิบัติอยู่แล้วครับ
ได้เลยบวชที่ไหนก็ได้ตั้งใจบวชละกันเข้าใจเปล่า
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คือขอให้ตั้งใจบวชให้เจ้ากรรมนายเวรจะได้จบจบไป
เจ้าค่ะ
ตามนี้นะ
เจ้าค่ะ
อ่าต้องบวชกี่วันสามสิบวันใช่ไหมท่านเทวดา
ยี่สิบวันแล
ยี่สิบครับ
เจ้าค่ะ
ยี่สิบวันมีอะไรต้องการเพิ่มไหม
ไม่มีอะไรหรอกนะให้ตั้งจิตภาวนาบุญกุศลนั่นแหละท่านเอ๋ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยท่านหนาสังฆทานหนึ่งชุดหน่อยค่ะปล่อยสัตว์ให้หน่อยแลสักห้าสิบตัวแหละท่านเอ๋ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ปล่อยสัตว์ห้าสิบตัวนะ
เจ้าค่ะ
ทานหนึ่ง
สังฆทานหนึ่งชุดตามนี้
เจ้า เจ้าค่ะ
ชำระหนี้สงฆ์หน่อยละท่าน
จ้ะ
สักพันหน่อยได้ไหมเอ่ย
เจ้าค่ะ
ชำระให้วัดที่ไปบวชหนึ่งพันบาทตามนี้
ได้ เจ้าได้เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อ่าตอนนี้ก็จะถามถึงเรื่องมารดาที่ตายไป
ค่ะ
ชื่อนางร่ม
เจ้าค่ะ
มีสี
มีศิลป์ศิลปะ
ตายไปตอนอายุแปดสิบเก้าปีตายไปแล้วสี่ปีด้วยโรคชรา ตอนนี้อยู่ดีมีสุขแค่ไหนอย่างไร
ชื่อร่มใช่ไหมท่าน
นางร่ม
ได้อายุเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบเก้าเจ้า
แปดสิบเก้าปี
ตายไปกี่ปีแล้วหนา
สี่ปี
ตายในโลกอะไรเอ่ย
แพ้สารที่ฉีดร่างกายด้วยโรคชรา
ทำบุญบ้างไหมเล่าเอ่ย
ทำบุญถือศีล
ทำบุญมากเจ้าค่ะ
ชื่อร่มใช่ไหมท่าน
นางร่มมีศีล
ตายไปกี่ปีแล้วแล
สี่ปี
สี่ปี เจ้าค่ะ
ผมสั้นหรืออะไร
ผมสั้นเจ้าค่ะอ้วนๆเจ้าค่ะ
มีหงอกไซติดหัวกิบกิบใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เป็นเทวดาแหละท่านเอ๋ย
สา
นางยิ้มแฉ่งเลย
นะ
ธุ
นั่นแหละนะใส่ชุดขาวสวดมนต์แหละครับอยู่ชั้นจาตุมหนาแหละท่านเอ๋ย
สาธุ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นางร่มมีศีลเป็นเทวดาอยู่ชั้นจาตุมกำลังไหว้พระสวดมนต์ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เจ้าค่ะ
มีทางใดที่จะขอขมาตอบแทนบุญคุณได้บ้าง
นางอยากบอกลูกหนา
เจ้าค่ะ
ขอขมาแม่ด้วยแล นางเคยแท้จับจ้วงแม่หนาเคยผิดใจกันด้วยแหละครับแต่แม่หนาไม่โกรธเคืองแต่อยากให้ลูกนั้นไม่มีทุกข์แต่อยากให้ลูกนั้นไม่มีกรรมติดกันแล
เจ้าค่ะเคยเคยเคยเอาน้ำล้างเท้าแล้วก็กราบแม่เอาเท้าแม่เหยียบที่บนหัวเจ้าค่ะ เคยแล้วเจ้าค่ะ
เคยทำ
เคยแล้วแค่ตรงนั้นแต่ความหมายข้านั่นนั่นแหละนะกล่าว
เจ้าค่ะ
ใบ
ต่อพระรัตนตรัยนั่นแหละครับ
เจ้าค่ะ
ต้องใช้ใบสี
เอาเป็นว่า
เจ้าค่ะ
ตอนนี้แม่เป็นเทวดาแล้ว
เจ้าค่ะ
เธอก็ไปขอขมาอีก
เจ้าค่ะ
ตามนี้จะได้จบจบกันไป
เจ้าค่ะ
ต่อหน้าพระพุทธรูป
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ว่ากรรมใดที่ข้าพเจ้าได้เคยทำผิดพลาดต่อมารดาของข้าพเจ้านางร่ม
เจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดขอ ขมาโทษและก็จะต้องบวชให้กี่วัน
สามสิบวันแล้วท่านเอ๋ย
บวชถือศีลให้สามสิบวันให้คุณแม่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
จะได้หมดหนี้สินที่เขา
เจ้าค่ะ
เลี้ยงเรามา
เจ้าค่ะ
ที่เขา ทุ่มเทไว้กับเรามากมายตามนี้ชดใช้หนี้สินทดแทนบุญคุณใช่ไหมท่านเทวดา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ใช่แล้วแหละท่านหนา
เจ้าค่ะ
ต้อง
ชุดขาวนั่นแหละครับ
ต้องใช้ขอใบสีใช้ขอ
เจ้าค่ะ
สองชุดนั่นแหละเอ๋ย
มีใบสีหน่อยไหม
ก็ใช่แหละท่านเอ๋ย
ค่ะ
ใบสีขอเข้ามาเลยนั่นแหละ
อ๋อเจ้าค่ะ
ใบสีขอขมาตามนี้นะ
ค่ะ และชุดขาวสองชุด
เรียบร้อย
สังฆทานหนึ่งชุด ป่วยปล่อยสัตว์ด้วยเจ้าค่ะ
บวชที่วัดน่ะ
จ้ะ
นั่นแหละไปทำที่วัดนั่นแหละทั้งหมดเลย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ่าไปได้
ไปสัตว์ให้ด้วยท่านเลย
เจ้าค่ะ
หอยขมเลยห้าโลนั่นแหละนะกบอีกห้าตัวนั่นแหละครับปลาหมอหนาอีกสิบตัวเอ่ย
เจ้าค่ะ ค่ะ
อ่า
เจ้าค่ะ
ทั้งสัตว์ด้วยตามนี้
เจ้าค่ะ
หมดเวรหมดกรรมอ้าว รายต่อไป